สวัสดีครับ ในยามเช้า อากาศก็กำลังดี เย็น เย็น เย็นนิดหน่อย ถ้าไม่ถ้าอยู่ใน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 ร้านอย่างนี้ก็ไม่ทักเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่ออกไปนอกนอกเมืองหน่อยก็เอาการอยู่ครับ ก็เป็นธรรมชาติ แปลกแปลกแปลกมั่งไม่แปลกมั่งก็แล้วแต่ ก็วันนี้ก็มานำเสนอผ้า เป็นผ้าทอยกดอก ลายลูกแก้ว อันนี้เป็นลายโบราณนะครับ เป็นลายดอกมะเขือ อ่า เป็นลายดอกมะเขือเขาเรียกว่า ปากกาต๊อบนะครับ มีกลิ่น กลิ่นตึตึ กลิ่นอะไรล่ะ อันนี้เป็นผ้าหมักโคลน โคลนนั้นจะต้องมากรองอย่างละเอียดก่อน แล้วก็ หลายอย่างที่ลงไป หลังจากย้อมสีแล้วเพื่อเพื่ออะไรหมักโคลนเพื่ออะไร หรือบางทีก็จะเรียกว่าต้มโบราณ วัสดุหลายๆอย่าง ทั้งโคลน ทั้งเปลือกอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่ลงไปที่หมัก ทั้งคราม อันนี้ย้อมสีธรรมชาตินะครับ เป็นสีครั่ง เป็นครั่งแล้วก็เป็นอะไร เดี๋ยวผมขอดูก่อน ชักลืมๆเหมือนกัน เป็นสีครั่ง สีชมพูเนี่ยจะออกครั่ง พวกนี้ แล้วก็ถ้าเป็นสีอื่น ด้วยด้วยคุณสมบัติของของไม้ ของเปลือกไม้ของรากไม้ของแก่นไม้ จะให้สีในแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เวลาผูกแล้วนะครับ ก็จะ ผูกดอก หมายความว่าผูกดอกแล้วก็ไปมัดย้อม หลายครั้งนะครับ ไม่ใช่ครั้งเดียว มันยากกว่า ราคาก็เลยแพงกว่า ซึ่งคน บ้าน ที่ทำนั้น ช่างช่างพื้นบ้านที่ทำนั้น ต้องมีความละเอียดมาก ดูสิครับ เชิงสวยไหม อันนี้เป็นท่อนท่อนบน อันนี้ดูข้างล่างกันบ้าง เห็นไหมครับ สวยไหมครับ เชิง เชิงสวยไหม ลองคลี่กว้างๆดูหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับว่าสวยจริงไหมครับ สวยจริงไหม สวยจริงไหม ลายอย่างนี้ สีอย่างนี้ ตรงๆเลยเช้าๆ อากาศดี แสงให้ นี่แหละครับ ก็ได้ผ้าออกมาเป็นลักษณะที่สวยไม่ต้องใช้แสงอะไรช่วยเลย ผมเปิดไฟแค่ดวงเดียว เปิดไฟปกติดวงเดียว ก็สามารถจะถ่ายคลิปนี้ได้แล้ว ราคาล่ะ หมายเลขล่ะ อยู่ที่ ภาพนิ่ง ข้างหน้าเลยก่อนที่จะเห็นลุงชัยเคลื่อนไหวได้ ก่อนที่จะเห็นลุงชัยเคลื่อนไหวได้ ติดต่อติดตามได้ณตรงนั้นเลยครับตามนั้นเลยใครจะติดต่อเบอร์หนึ่งเบอร์ใดเป็น ไอ ดี ไลน์ทั้งคู่ติดต่อทาง ไลน์นะครับเราจะได้เห็นหน้าซึ่งกันและกันไม่ใช่เห็นหน้าซึ่งกันและกันจะได้ส่งรูปให้ดูได้ผมไม่ขอสงวนสิทธิ์ไม่ใช้วิดีโอคอลก็คือการเห็นรูปเห็นหน้ากันอขอเป็นเป็น แชทไลน์เอานะครับ ก็พอแล้วหรือใครต้องการอยากจะเห็นหน้าก็ได้นะครับถ้ามีความจำเป็นว่าลุงชัยเป็นยังไงแสดงตัวตนหน่อยสิ ที่ร้านมีที่ตั้งแน่นอนที่ร้านจดจดภาษีทั้งอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหน้าร้าน แล้วก็ทางไลน์ด้วย ฉะนั้นไม่มีปัญหาคุณบอกคุณกังวลเรื่องการโอนเงินไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเราจดทะเบียนการค้าแล้วก็มีคำว่า ดี บี ดี นะครับติดไว้ ไม่ใช่ได้มา ใครอยากติดก็ติดไม่ใช่นะครับ นะครับสวยไหม ก็วันนี้ก็อันนี้เป็นสี่เมตรนะครับ ตัดได้ถ้าจะแบ่งได้สองผืนสองผืนเป็นหนึ่งชุดอันนี้คือผ้าชุด ตัดเสื้อได้อะไรได้ครบหมดเลยหรือแบ่งให้คนที่สนิทชิดเชื้อใส่กันให้ที่มันเหมือนกันได้นะครับแต่ผ้าอันนี้มีกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นหมักโคลนนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับพบกันในคลิปใหม่ ในวันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ก็ ลองติดตามกันดูครับสำหรับราคาหรือหมายเลขรหัสดูเอาที่ภาพนิ่งครับ